สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ ปล่อยรถน้องแร็พเตอร์ของเราเองใช้เองนะครับ เราจะให้ดูห้องเครื่องนะครับ เราเป็นคนดูแลค่อนข้างดีนะครับ เป็นคนรักรถนะครับ เรื่องของ ห้องเครื่องตรวจเช็คทุกวันไม่มีฝุ่นเลยนะครับเปิดทุกเช้าทุกเย็นนะครับ ตัวนี้ก็จะมารีวิวปล่อยนะครับ เนื่องจากว่าเราจองตัวแร็พเตอร์ไว้1คันนะครับก็ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ถามว่าคันนี้มีอะไรดีนะครับ ออปชั่นเต็มๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ กล้อง lane keeping นะครับ ตัวนั้นนะครับ จัดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ตัวสปอตไลท์นะครับ ตัวนี้ ไฟทั้งหน้าทั้งหลังมีครบนะครับส่องไฟถอยก็มี สปอตไลท์เวลาเข้าไปต่างจังหวัดเข้าป่าเนาะ ไฟไม่พอก็สามารถเปิดส่องสว่างได้ ส่วนตัวเซ็นเซอร์หน้านะครับ ตัวนี้แร็พเตอร์คันอื่นไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นของเซ็นเซอร์ ของตัว Wildtrak นะครับ ตัวท็อปเรายกเข้ามาใส่ทั้งรุ่นเลยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์หลังมีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มัน สามารถเตือนแล้วก็จับระยะในเรื่องของการถอยเข้าจอดขนาน ถอยเข้าซองนะครับ ออกจากซองเองนะครับ ตัวนี้มีครบนะครับ ระบบความปลอดภัยมีครบนะครับ แร็พเตอร์ตัวอ้วนไม่มีนะครับ ตัวนี้มีให้ครบ สังเกตว่าสีใหม่มากเงากริบนะครับ ไฟหน้าก็ใสปิ้งเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลย เราใช้เองดูแลเองตลอดอย่างดี ถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนทุกครั้งนะครับ แล้วก็เป็น น้ำมันเครื่องที่สังเคราะห์ 100% นะครับ ส่วนน้ำมันเราเติมของ Shell V Power นะครับ อย่างดีนะครับ ไม่เคยเติมยี่ห้ออื่นเลย เพิ่งจะมาลองของ Caltex ของ Techron นะครับ ว่ามันหล่อลื่นดีก็ลองไปครั้งหนึ่งนะครับ แต่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ลิตรตอนนี้ก็อยู่ประมาณกับ 48 ส่วนยาง นะครับ เป็นยางปีใหม่นะครับ และแม็กเราก็ซื้อใหม่4ล้อเลยนะครับ ตัวเก่าเรายกออกเทิร์นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปี 21 นะครับ ใหม่กิฟเลยนะคะ ยาง4เส้นนะครับ ส่วนภายในไม่ต้องกลัวนะครับ ใหม่จริงๆนะครับ ข้างหลังนี่ไม่มีคนนั่งเลยนะครับ ดูข้างในนะครับ และตัวข้างในเนี่ย เราอัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับ เป็นตัว Mustang นะครับ แล้วมีไฟ2เท้านะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์มาตรต่างๆนะครับ เปิดระบบเต็มเลยครับตัวนี้ จับในเรื่องของป้ายจราจรเองนะครับ การวัดเซ็นเซอร์ระยะของออฟโรดมีครบนะครับ ตอนนี้เปิดมาหมดเต็ม ใครได้ไปนี่โคตรคุ้มนะครับ ดูครับเบาะไม่มีริ้วรอยเลยใสปิ้งนะครับ ดูนะครับ เนี่ยผ้าเราติดไว้เช็ดตลอดเลยนะครับ ใช้เองนะครับ ส่วนข้างหลังนี่ไม่ต้องกลัวไม่มีคนนั่งเลยครับ ขับคนเดียวนะครับ ถามว่าทำไมปล่อย เพราะว่าเราจองคันใหม่ไว้นะครับ เป็นตัว V6 ก็เลยอยากจะปล่อยคันนี้นะครับ อีกอย่างเราขับอยู่ 2 คันไม่ทันนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ inbox หรือสอบถามเข้ามาที่ 0955636282 นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ทั้งสดทั้งผ่อนนะครับ ราคาก็ตัวนี้ปล่อยอยู่ที่ 1,150,000 บาทนะครับ 1,150,000 บาท ออปชั่นเต็มๆนะครับ ตัวนี้ครับ สวยสดใสปิ๊งนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ